กิโล400 บาทครับนี่ ถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรคือ
ตัวมันเนี่ยนะฮะ เอาไปทำอะไรพี่
เอาไปพวกใส่เบ็ดก็เอาไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องที่เป็นเซียนเบ็ดก็จะไปใส่
ครับ
เบ็ดขายตัวละบาทก็ได้
อ่า
แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องจะเอาไปต่อยอดคือเอาไปเลี้ยงเพื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพราะมันยุคสมัยนี้มันแพงเนาะปุ๋ย
ครับ ครับผม
เนี่ยแค่นี้เราก็สามารถขยายเป็นฟาร์มใหญ่ได้ครับนี่
อ๋อนี่นะครับ
เนี่ยฮะประมาณนี้
กิโลละ 400บาท 400 บาท
400 บาทครับผม 400 บาทครับเนี่ยไม่
เอาแล้วมูลมันล่ะครับขี้มัน
มูลมันเนี่ยที่บ้านผมอำเภอปรางกู50 บาทที่ห้วยตะพันกิโล40 บาทต่อกิโลนะครับนี่
อ๋อแต่ละพื้นที่
แต่ละไม่
ราคาไม่เหมือนกัน
เหมือนกันครับ บางพื้นที่ก็3กิโลร้อยขึ้นอยู่กับว่ามันหายากหรือหาง่ายครับผมมันเป็นกลไกของการตลาดเขานะครับ
อ๋อครับผม โอ้นี่แหละครับ
แต่ผมว่าเราไม่ต้องไปเน้นขายเราเน้นใช้เองเพราะว่าเราซื้อปุ๋ยใช้แต่ละปีมันหลายหมื่นบาทนะ
โอ้ ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้กับเงินในกระเป๋าเราอยู่ไง
อ่า
ไม่ต้องไปคิดมากขายให้ตัวเองเนี่ยแหละ นี่คือกลายเป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดนะครับนี่เดี๋ยวเราจะร่อนเพื่อเอา ร่อนเนี่ยเพื่อเอาแม่ไส้เดือนออกเอาลูกไส้เดือนออกเอาไข่ไส้เดือนออกแล้วเอาเฉพาะมูลไปใช้งานนะครับนี่เอาไปใส่ต้นไม้ในกระถางหรือไปใส่ สวนใส่นาเราได้เลยนะครับถ้ามันมีน้อยเราก็ทำเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์เพราะน้ำหมักจุลินทรีย์ลิตรหนึ่งมันฉีดได้เป็น10 ไร่เลยผสมอัตราส่วน10 ต่อ
อืม
20 ส่วนนะครับ คือมันประหยัดมากครับกับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ราคาปุ๋ยอย่างนี้ภาวะฝนแรงอย่างนี้ด้วยก็ผมว่าเหมาะที่จะทำตรงนี้
อืม
ใช้พื้นที่น้อยต้นทุนต่ำมากครับ น้ำก็ว่าพ่อปุ๋ยก็แพงพี่น้องครับนี่มาเบื้องทางรอดครับนี่ทางรอดของเราอยู่ในกระมังเลยครับผมนี่เห็นบ่ นี่แหละครับเขาเรียกว่าไส้เดือนดินครับ นี่แหละไส้เดือนดินโตที่จะผลิตปุ๋ยให้เฮาเลยครับน้องเดือนเนี่ยครับน้องเดือนพันธุ์ African Night Crawler หรือพันธุ์ AF เนี่ยครับที่นาเดชกำลังเลี้ยงอยู่ตอนนี้แหละครับ มูลไส้เดือนนี่ที่เห็นนี่คือ มูลน้องเดือนคือขี้ไส้เดือนเราพูดง่ายๆบ้านเฮาเนาะว่าขี้ไส้เดือนครับมันเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับผมมันเป็นปุ๋ยเย็นฮะใส่มากไม่มีผลและไม่ทำให้ใบไม้มันไหม้มันเป็นปุ๋ยสูตรเย็นไงเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยเคมีกระสอบพันขึ้นเลยนะ ถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้ประโยชน์คืออาหารของเขาหรือที่อยู่เขาเนี่ยมันเป็นแค่มูลวัวธรรมดาเลยนะวัวบ้านเราวัวที่ไร่ทุ่งหรือเป็นวัวนมก็ได้ครับ หรือจะเป็นขุยมะพร้าวหรือจะเป็นก้อนเห็ดเก่าก็ได้ครับมาผสมกันแต่ว่าถ้ามูลวัวล้วนๆก็ดีเหมือนกันฮะเพราะว่ามูลวัวมันเป็นปุ๋ยอยู่แล้วโดยปกติแต่ว่าถ้าผ่านกระบวนการ กินแล้วก็ถ่ายมูลออกมาเป็นมูลไส้เดือนมันก็จะเป็นเรื่องราวของความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยที่เราใช้อีกหรือจะทำเป็นวัสดุเพาะอันดับหนึ่งครับยิ่งถ้าเราเพาะ เม็ดพันธุ์ที่มันงอกยากๆอย่างพวกอะไรต่างๆที่กำลังโด่งดังในขณะนี้นะเราก็เพาะได้เลยเพราะว่า มูลไส้เดือนเป็นวัสดุเพาะอย่างดีอัตรางอกค่อนข้างจะ 99.99% เลยแหละคือมันงอกดีมากครับอัตรางอกดีมากนะครับอย่างของผมเลี้ยงเองผมก็เลี้ยงใช้ในฟาร์มเพราะว่าเราปลูกต้นไม้เราปลูกผักเราปลูกพริกปลูกมะเขือทุกอย่างเราต้องใช้มูลไส้เดือนเพราะว่าถ้าเราไปซื้อปุ๋ย ที่เขาผลิตเองแล้วมันราคาแพงฮะเราเน้นอินทรีย์เป็นปุ๋ยออร์แกนิก 100% จากมูลไส้เดือนครับเพราะฉะนั้นท่านที่ใช้เวลา ในการทำเกษตรแล้วก็แบ่งเวลานิดนึงมันไม่ได้ใช้เวลามากมันใช้เนี่ยอุปกรณ์แค่นี้เองนี่เป็นกะละมังที่เราเลี้ยงถ้าเลี้ยงในกะละมังอย่างเงี้ยประมาณตีไป45วันถึง60วันอ่ะประมาณ2เดือนนี่คือตัวเจริญพันธุ์เลยครับนี่มันจะยาวประมาณฟุตหนึ่งครับนี่ ใหญ่ก็ประมาณดินสอดำเลยครับประมาณนี้นี่ฮะอย่างนี้พ่อแม่พันธุ์ครับนี่ นะครับพี่น้องต้องขออภัยหลายๆหันพี่น้องกำลังกินข้าวอยู่เนาะ นะครับบางเทื่อเพิ่นกับบ่มักใส่เดือนแต่ว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่ สัตว์มหัศจรรย์นะ คู่กับแผ่นดินเรามาตั้งแต่นานแล้ว นะครับสังเกตเบิ้งครับพี่น้องว่าสมัยตะกี้คนถามว่าถ้าดินดีต้องมีไส้เดือนครับบัดนี้ไส้เดือนตายย้อนสารเคมีหลายครับก็เลยต้องมาเลี้ยงใส่กะละมังครับเพื่อใส่ ในภาคการเกษตรไส้เดือนเป็นสัตว์สองเพศนะครับท่านผู้ชมสัตว์สองเพศมีถึงทุกตัวจะมีไข่และก็มีลูกให้นะครับไม่มีตัวผู้นะครับคือเขาจะแลกน้ำเชื้อได้เองครับ
ทุกตัวเลย
ทุกตัวครับ
ไม่ต้องผสมพันธุ์
ครับผมใช่ไม่ต้องคือเขาจะแลกน้ำเชื้อกันเองครับเพื่อผลิตลูกให้เราต่อครับนี่ฮะโอ้ดื้อแห้งตัวนี้คือถ้าไส้เดือนดื้อมืออย่างนี้คือจะแข็งแรงมากครับนี่คือพร้อมที่จะมีไข่นะครับนี่คือวัยเจริญพันธุ์ของเขานี่มันจะมีวงขาวๆตรงนี้นี่ฮะนี่เห็นชัดนี่เห็นไหม นี่เจริญ
อันนี้คือมีไข่แล้วใช่ไหมหรือยัง
กำลังพร้อมที่จะมีไข่ถ้าไข่มันต้องขาวเลยขาวจั่วเลยเห็นเป็นวงขาวๆเหมือนเราใส่แหวนที่มือครับอย่างนั้นเลยครับผม
ครับผม
ครับผมนี่ก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์ก็จะคงจะขาวฮะเดี๋ยวจะเลือกดูพ่อแม่พันธุ์ที่มันมีวงขาวๆแล้วประมาณนี้ฮะนี่เริ่มจะมีไข่แล้วครับนี่อย่างนี้นี่เขาเริ่มที่จะมีไข่แล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมนี่แหละครับทีนี้เวลาเลี้ยงนี่เราจะทำยังไง หลักการง่ายๆกระมังแบบนี้เราหาซื้อก็ได้ถ้าไม่มีเนาะ ใบละ20 บาทแล้วต้องเจาะรูนิดนึงให้ระบายจำเป็นต้องเจาะรูนะครับพี่น้องเพราะว่าเวลาเราสเปรย์น้ำมันจะได้ระบายได้นะครับนี่ยกตัวอย่างตรงนี้นะเจาะรูประมาณนี้ฮะนี่ประมาณนี้นี่เจาะรูประมาณนี้เห็นไหมครับนี่เพราะเราต้องสเปรย์น้ำด้วยให้ความชื้น bedding ที่ไส้เดือนจะอยู่นี่เจาะรูแบบนี้ฮะนะครับสัก10หรือ12รูก็ได้ครับแล้วแต่ รูเล็กรูใหญ่นะครับไม่จำกัดครับแต่ใหญ่ๆเกินไปนะครับประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับนี่ฮะหรือมีภาชนะที่มันเหลือทิ้งในบ้านก็ใช้ได้เลยครับ เราใส่ bedding คือขี้วัวที่เราไปแช่น้ำแล้วประมาณ1 อาทิตย์ แล้วก็มีรูป ลักษณะของมูลวัวเนี่ยให้มันนุ่มๆนิดนึงอย่าให้มันแข็งมากเกินไปฮะประมาณนี้ฮะเนี่ยถือว่าได้แล้วเราปล่อยไส้เดือนได้แล้วครับเนี่ย เวลาใส่ก็ประมาณอย่าให้ถึงขอบกระมังครับประมาณสักเนี่ยประมาณคืบหนึ่งประมาณนี้เขาอยู่เป็นสัตว์ที่อยู่ผิวดินประมาณไม่เกิน30 เซน
คือประมาณนี้
ประมาณนี้แหละครับขอบกระมังนี่เหลือประมาณนี้
นี่นะพี่เนาะ
ขอบกระมังนี่ขอบกระมังเหลือจาก4 นิ้วเนี่ยประมาณนี้ครับที่เหลือคือเป็นมูลวัวเป็น bedding ทั้งหมด
ครับหลังจากนั้น
เสร็จแล้วนี่ฮะเมื่อกี้เราปล่อยให้ดูนะครับนี่ เราเอาเนี่ย กระมังหนึ่งใช้มูลไส้เดือนมาเนี่ยประมาณ3 ขีดฮะ
ครับ
เนี่ยวางเลยครับเนี่ยเมื่อกี้เข้าลงหมดเลยถ้าเราแช่น้ำ จืดดีแล้วหมายถึงว่าไม่มีฉี่วัวผสมแล้วไม่มีก๊าซแอมโมเนียไม่มีก๊าซไข่เน่าไม่มีมีเทนอยู่ในนี้แล้ว มันก็จะเป็นที่อยู่ที่สบายๆของไส้เดือนเขาก็จะมุดครับพี่น้องเห็นไหมครับพี่น้องเขาจะมุดลงไปคือเขาไม่ชอบความสว่างหรือว่าแสงเขาชอบความมืดเพราะฉะนั้น เมื่อเจอที่เขาอยู่ได้เขาจะมุดลงทันทีแล้วก็ bedding ตัวนี้เป็นทั้งอาหารและที่อยู่ของเขาด้วยนี่สัก2 เดือน มูลวัวที่อยู่ในกระมังนี้กลายเป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดเลยครับเราก็เตรียมจะร่อนเอาไปใช้หรือเราจับแม่เขาไปจำหน่าย ให้กับเซียนเบ็ดหรือว่ากับพี่น้องที่สนใจจะเลี้ยงไส้เดือนต่อไปได้
เอาปล่อยลงอย่างนี้แล้วเสร็จเลย
แค่ นี้ เสร็จเลยแต่ว่าที่สำคัญคืออย่าให้มันแห้งเราหมั่นดูนิดนึงว่า
อ๋อ
วันหนึ่ง2 วันเรามาดูว่าถ้าเกิด bedding ที่อยู่เขาแห้งเนี่ยเราต้องสเปรย์น้ำแต่ถ้าจับดูแล้วกำดูแล้วความชื้น 70-80% อย่างนี้ กำแล้วก็ปล่อยแล้วไม่แตกขุยออกมันก็คือยังอยู่ได้อยู่ให้อย่างนี้อย่าให้แห้งเพราะถ้าแห้งแล้วเขาจะมีปัญหาละ
ครับ
แห้งเกินเขาไม่ชอบหรืออย่าให้แฉะเกินแฉะเกินก็ไม่ชอบครับ
ครับ
นี่ฮะเพื่อนๆจะเห็นไหมครับเขาจะพยายามจะไต่ลงนี่คือลักษณะอย่างนี้ความชื้นเท่านี้ เขาจะลงไปอยู่ได้ทันทีเนี่ยแป๊บนึงก็หายเข้าไปเนี่ยนะแล้วเขาจะขึ้นมาถ่ายมูลข้างบนนะบางคน สงสัยเอ้าแล้วจะเก็บมูลไส้เดือนเราจะรู้ยังไงว่ามูลไส้เดือนหรือมูลหรือไม่ใช่มูลไส้เดือนนี่แหละสำคัญคือไส้เดือนมันมีวัฒนธรรมในการถ่ายมูลคือ กินข้างล่างมาถ่ายข้างบนเพราะฉะนั้นที่เป็นขุยข้างบนคือมูลไส้เดือนเรากวาดได้กรณีบางคนเขาไม่อยากรอถึงสิ้นเดือนหรือ2เดือนเอาไปใช้ที่กวาดทุกอาทิตย์ก็ได้ครับอาทิตย์หนึ่งเรามากวาดลักษณะนี้ฮะนี่มาดูนี่มูลไส้เดือนอยู่ข้างบนนะเราก็กวาดเนี่ยกวาดมาเงี้ยเอาไปใช้ได้เลยครับเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยเอาไปใส่กระถางต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกพริกปลูกมะเขือได้เลยฮะที่เหลือเดี๋ยววันสองวันเนี่ยเขาขึ้นมาถ่ายมูลข้างบนอีกเพราะเขากินข้างล่างแล้วก็ถ่ายมูลข้างบน
อ๋อ กินอยู่ข้างล่างแต่ขึ้นมาถ่ายข้างบน
ครับผม ถ่ายมูลข้างบนทุกตัวจะขึ้นมาถ่ายมูลข้างบนเพราะฉะนั้นเวลาเก็บมูลไส้เดือนเก็บเอาข้างบนง่ายง่ายง่ายมากๆครับนี่คือง่ายมากๆไม่ต้องไปคว้านหาข้างในฮะเพราะว่ามูลเนี่ยเขาจะถ่ายเป็นเม็ดให้เราเลยเราไม่ต้องไปปั้นเม็ดเราไปใส่ได้เลย
ครับ
นะครับถ้าเราไม่เก็บก็คือ2เดือนคือหมดกระมังเลยเราก็ร่อนใช้วิธีการร่อนอย่างนี้ฮะนี่เตรียมร่อนนะอย่างนี้เตรียมร่อนนี่คือกินหมดแล้วครับนี่เป็นมูลไส้เดือนหมดแล้วแต่ว่าต้องร่อนเอา
อืม
ตัวแม่ไส้เดือนออก
ครับ
ร่อนเอาไข่ไส้เดือนออกอย่างเงี้ยครับมันมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะร่อนเราต้องงดน้ำเลย
ครับครับ อืม
2-3 วันคืออย่าให้มีความชื้นเยอะมันร่อนไม่ไปให้มันแห้งๆเลยยิ่งดีฮะให้มันแห้งเนี่ยอย่างเงี้ยกำยังไงก็ไม่เป็นก้อนนะฮะเนี่ยอย่างนี้เลยเหมาะสำหรับการร่อนนะครับง่ายๆครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ไม่ต้องดูแลอะไรเลย
ใช้ได้เลย ความชื้นอย่างเดียวน้ำสเปรย์
ความชื้นอย่างเดียวโอ้
ครับสเปรย์น้ำอย่างเดียวอาหารก็ไม่ต้องเติมนะ
ครับ
แต่ถ้ามีก็เติมได้
อืม
พวกที่เป็นอินทรีย์วัตถุเศษผักเศษอาหารเราแต่ว่าที่สำคัญข้อควรระวังคือ อย่าให้เผ็ดอย่าให้เปรี้ยวจนเกินไปเพราะเขาไม่ชอบเรื่องราวตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
เขาชอบแบบรสชาติกลางๆเป็นกลางเนี่ยครับ
ครับ นี่คือโรงงานผลิตปุ๋ยชั้นดี
ชั้นดีแล้วที่สำคัญประหยัดไฟเครื่องจักรทำงานเงียบมากไม่ต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าก็ไม่ใช้เพราะ มันเป็นชีวิตของไส้เดือนปกติของเขาเป็นวิถีของไส้เดือนดินฮะ
อ่า ครับ
กินขี้ปี้และก็นอนด้วยนะคือปี้เก่งคือขยายพันธุ์เก่งมากนี่คือไส้เดือน
อ่า ครับ
เลี้ยงเนี่ยอย่างเอาเราเอาลง3ขีดเมื่อกี้ครบ2เดือนผมว่ามันมาประมาณสัก 5-6 ขีดอะเท่าตัวครับลง3ขีดก็ได้มา6ขีดเลย
อืม
เอาลง3ขีดเนี่ยพอมูลไส้เดือนหมดกระมังอ่ะได้6ขีดเลยของไส้เดือนเกือบกิโล
เอาลงกระมังเนี้ย3 ขีด
ใช่
นะครับผ่านไป
2เดือน
2 เดือน
ได้มา6ขีดเลย
6 ขีดเลย
เขาจะขยายพันธุ์เก่ง
อ๋อเป็นเท่าตัว
ครับเท่าตัวเลย
โอ้นะครับ
นะครับ
จริงๆแล้วมันสามารถสร้างรายได้ให้เราด้วยเนาะ
ถ้าทำเชิงพาณิชย์การค้านี่ได้นะ
ครับ
เพราะมันทำง่าย
อืม
ขยายเป็นฟาร์มใหญ่ได้นะครับแต่ผมไม่อยากให้คิดตรงนั้นอยากให้คิดว่าลดต้นทุนของตัวเองก่อนพึ่งตัวเองให้ได้เสร็จแล้วพี่น้องมาแบ่งไปค่อยว่ากันเรื่องนั้น
ครับ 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 อืม
นะครับเติบโตได้ฮะเติบโตคือทำได้อยู่ได้และโตได้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
ตัวขายได้
มูลขายได้
มูลขายได้ เอามาทำเป็นน้ำหมักขายได้อีกด้วย
ใช่
อันนั้นค่อยว่ากันนะครับต่อยอด
ที่สำคัญไม่ต้องขายให้ใครที่ไหนอย่างไรเท่าไหร่หรอกขายให้ตัวเองนะครับเพราะตัวเองใช้ปุ๋ยอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ภาคการเกษตรยังไงก็ต้องซื้อปุ๋ยฮะ
ครับผม
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับพี่ณเดชน์ฝากอะไรสักหน่อยครับ
ผม
ถึงท่านผู้ชมหน่อย
ฝากข้อคิดครับคือทำอะไรก็ได้ที่ต้นทุนของการทำของเรามันต่ำและก็พึ่งตัวเอง แบบปัจจัยภายใน 100% หมายถึงว่าพอเราทำอะไรเสร็จแล้วเราไม่ต้องไปซื้อจากภายนอกมาใช้หรือไม่ต้องไปเอากับคนอื่นมาใช้เอาของเราเองเนี่ยมันจะทำให้เราทำได้และอยู่ได้โตได้แต่ถ้าเกิดทำสิ่งไหนแล้วต้องไปซื้อเข้ามาพึ่งพาอาศัยปัจจัยภายนอกนะส่วนใหญ่แล้วจะทำได้ครับแต่อยู่ไม่ได้ที่สำคัญโตไม่ได้ฮะยังไงก็ต้องเจ๊งแต่ทำเงี้ยอยู่ได้แน่นอนผม confirm นะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ณเดชน์มากๆนะครับผมครับผมสวัสดีครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับเจอกัน EP ต่อไปนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ